ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลค่ะวันนี้นะคะจะไปชวนมาทำเมนูดองเหล้าหรือว่าหมักเหล้าคล้ายๆกับการทำเหล้าบ๊วยนะคะแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นผลไม้ที่หาได้ตามพื้นบ้านเลยค่ะอย่างวันนี้นะคะจิมจะดองเหล้าโดยใช้ตัวมะขามป้อม ซึ่งมะขามป้อมนะคะก็มีสรรพคุณทางยาแล้วก็ช่วงนี้นะคะมะขามป้อมหาง่ายจิมมะขามป้อมจิมเจอที่ตลาดนะคะมีคุณยายเอามาขายค่ะก็เลยซื้อเอามาดองเหล้าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหมักเหล้าจากมะขามป้อมกันค่ะส่วนผสมของมะขามป้อมดองเหล้านะคะก็จะมีมะขามป้อมค่ะวันนี้ใช้1กิโลนะคะล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็พักไว้ให้แห้งค่ะตรงที่มันดำเป็นขั้วนะคะเราก็ขูดออกให้เรียบร้อยนะคะลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีเหล้าขาว2ขวดนะคะขวดขนาด625 ml นะคะมีน้ำตาลกรวด1กิโลค่ะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมมะขามป้อมก่อนมะขามป้อมเนี่ยล้างน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทุบให้พอแตกๆนะคะจะได้มีความหอมแล้วก็มีความเปรี้ยวออกมาด้วยค่ะ เตรียมผ้าขาวบางนะคะแล้วก็ สากหรือว่าที่ทุบก็ได้ค่ะเราจะห่อแบบนี้แล้วก็ทุบพอแตกเฉยๆค่ะ ประมาณนี้ ก็ใส่ชามไปก่อน เอาผ้าขาวบางห่อไว้กันกระเด็นนะคะ มะขามป้อมที่เราทุบเสร็จแล้วนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เตรียมโหลทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะใส่น้ำตาลกรวดลงไปก่อน แล้วก็มะขามป้อมสลับชั้นไปมานะคะจนกว่าจะเต็มค่ะ คือความหวานหรือว่าผลไม้เนี่ยสามารถปรับได้ตามชอบนะคะ เราสามารถไปดองกับผลไม้อะไรก็ได้นะคะ ได้หมดเลย ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นน้ำตาลกรวดค่ะ กระจายให้ทั่วๆเลย แล้วก็เติมเหล้าขาวลงไป เติมให้ท่วมแบบนี้เลยค่ะ จะทำคล้ายๆกับเหล้าบ๊วยนะคะแต่เปลี่ยนเป็นมะขามป้อมค่ะ ทีนี้เราจะดองไว้แบบนี้นะคะวางไว้ในตู้ปิดฝาหรือว่าหาผ้าคลุมหรือว่าใส่กล่องไว้ก็ได้ค่ะประมาณ6เดือนถึง1ปีเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ อันนี้คือเหล้าจากมะขามป้อมนะคะที่เราดองไว้ประมาณ1สัปดาห์กว่าๆค่ะประมาณสัก10วันอะตีไป10วันเนาะตอนแรกเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อนแต่ว่าตอนนี้คือมันออกอมเหลืองแล้วก็น้ำตาลละแล้วก็ตัวน้ำตาลกรวดเนี่ยยังไม่ละลายนะคะยังละลายไม่หมดเราต้องทิ้งไว้ประมาณ6เดือนขึ้นไปถึง1ปีนะคะยิ่งนานยิ่งกลมกล่อมคือส่วนผสมของเขาเนี่ยไม่เยอะนะคะมีแค่3อย่างก็คือเหล้าขาวนะคะผลไม้ตามชอบแนะนำเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะจะอร่อยและสามารถเปลี่ยนได้ตามชอบเลยเนาะน้ำตาลกรวดถ้าไม่มีใช้เป็นน้ำตาลทรายได้ไหมก็ได้เหมือนกัน แต่นิยมใช้เป็นน้ำตาลกรวดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เหล้าที่ได้เนี่ยใสดีค่ะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็เป็นน้ำตาลทรายได้นะคะ เดี๋ยวเราจะรอสัก 6 เดือนนะคะ เดี๋ยวจิมจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งว่ากลิ่นแล้วก็รสชาติเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครมีผลไม้อะไรก็ลองเอามาดองได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ